สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องคำตุ้ยเชียงตุงอีกแล้วค่ะ วันนี้มาคนเดียวนะคะ น้องเสียงยอดอยู่บ้านเอาหลานนะคะ ก็เลยมาคนเดียวค่ะ ไปไหนไม่ได้นะคะ นอกจากอยู่บ้านทำทำของกินแล้วก็มาแอวนานะคะ แอวทุ่งนานะคะ วันนี้ก็น้องคำตุ้ยก็จะมาเอาผักหรืออะไรไม่รู้เดี๋ยวไปรอดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนจะจะเที่ยงแล้วนะคะ ไม่ใช่ตอนเช้าจะเที่ยงแล้วค่ะ ประมาณสิบโมงเลยแล้วมั้งคะ แดดก็ไม่ค่อยร้อนนะคะ ที่นี่เขาเขานิยมปลูกข้าวโพดนะคะ ปีนี้มีข้าวโพดมีถั่วเน่าเหมือนที่น้องคำตุ้ยเคยพูดออกคลิปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ข้าวโพดมีถั่วเน่า มีถั่วมีอ๋อก็มีของกินนะเนาะค่ะ แบบยังไงอะนี่นะคะ น้องคำตุ้ยมาคนเดียวค่ะ วันนี้ลุยเหลียวค่ะ ก็มาแอวนา แอวทุ่งนานะคะ อยู่บ้านก็ว่างๆ เหนื่อยอะวันนี้ก็คือมานาก็ไม่ใช่มานาน้องคำตุ้ยเขานะคะ มานาน้องของพ่อที่นี่เขาเรียกยัตติบ ยายัตติบก็มาช่วยน้องนี่นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในสวนแล้วนะคะ อันนี้คือหน่วยถั่วลันเตานะคะ เราจะไปที่จริง เราจะไปช่วยป้าเอาหน่วยหน่วยถั่วลันเตานะคะ นี่ เขาคงจะเสร็จแล้วมั้งคะเขามาตั้งแต่เช้าตั้งแต่หกโมงแล้ว ตอนนี้คือแบบเก้าโมงสิบโมงแล้วนะคะ มีข้าวโพด มีถั่วลันเตา มีหอมแรง มีหลอกอะไร หลอกผักชีหรือเปล่าเนี่ย ใช่แล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะคะ นี่นะคะ ไล่ไปแล้วหนึ่งบุง เรามาไม่ทัน <laughs> เอาที่มันแบบมันมีเม็ดนะคะ เก๋บ้าง ไม่ต้องเก๋มากนะคะ เรามาใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆ ว่าเขาเอาอะไรเอ่ย <laughs> ก็มีน้ำมาทางนี้เนาะ
น้ำ
อันดอกตั้งใจก็ใจกันนะ
เป็นขี้
นี่นะคะ อีช่างมัน อีช่างมันเต้าไปเลยเอายาหนูมาใช้แล้วเนาะ
เอาตัวเต้าเสียมักตัวนั้นยังไง
ช่วยกันนะคะ เขามาตั้งแต่เช้าแล้ว เราเพิ่งมาเรียนออกเลยค่ะ เยี่ยวก็คือหามัน ไม่พูดไม่จาเลย
คนเจ้าสวนนี่เนาะทำ ทำสวนนี่ก็ทำกินอยาก กินเย็น หาเงินหาทองนี่ก็ตรู้ เฮ็ดโถก็เป็นดีเอ้ยเฮ็ดโถก็
ทำถั่วก็ไม่ค่อยดีนะคะ
มีติแมง
เพราะว่า มีแมลงมา มายุ่งนะคะ มากินผักมันอะไรแบบนี้
ไม่ค่อยดี
เลยไม่ค่อยดีนะคะ อันตั้งเนื้อเดี๋ยวมันพอเก๋เลยกันนะนะเก๋เสียงนั้นหนอเก่ามันกัน
โอเค เลยเป็นเจอห้องเปิดนะก็เจอห้อง
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ เด็ด ตัดตัดถั่วน้อยนะคะ ก็ที่ไทยนี่เรียกถั่วลันเตานะคะ ก็ที่นี่เรียกถั่วน้อยนะคะ ก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ ได้แล้วหนึ่งหาบนะคะ ก็ยังตัดอยู่นะคะ ก็ เขาสั่งเยอะนะคะ เนี่ย มีเป็นไร่เป็นไร่ ขายถั่วน้อยนี่รวยเลย <laughs> รวยมาก
โดยกินนะ
<laughs> รวยกินค่ะ พอกินพอจ่ายพอใช้นะคะ ซื้อของใช้ของกินนะคะ
โดยกินโดยกิน
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ ซื้อพริกซื้อน้ำมันซื้ออะไรของกินนะคะ ก็พอกินพอใช้นะคะ ไม่ถึงกับรวยนะคะ ล้อเล่น <laughs> ก็มันปีนี้มันยังไงไม่รู้ค่ะ มันคือแบบ แมงอะค่ะ แมลงอะไรพวกนี้นะคะ มันมายุ่งนะคะ มันมากินถั่วน้อยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยไม่ค่อย ได้มีเยอะอะไรนะคะ มีนิดนิดเดียวนะคะ จากที่มันได้เยอะๆก็เดินนิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือร้อนแล้วนะคะ ร้อนที่สุด <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ ตัดส่วนถั่วน้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ ให้ ให้นักเขยเป็นคนหาบนะคะ
โอ้ยกลับที่บ้าน
นี่นะคะ ผู้ชายมีแรงเยอะต้องหาบนะคะ ผู้หญิงไม่มีแรงเยอะเดินตาม
ก็เนียนว่าจะเจอเขาปุดก็หน่วยไฟไงตัว ก็
ของของอันนี้ซ้ำหนุ่ยอะสั่งหนุ่ยตั้งปลายมันนู่นเนาะ
อืม
ชื่อเนี่ย
ตัด เอาตัด
นี่นะคะ ตอนนี้น้องคำตุ้ยก็หาบมานะคะ เปลี่ยนกันหาบนะคะ อู้เร็วเนี่ย หนักนะคะ หนักนิดๆนะ
ลงมากองกองก็โหบุกเขานี่ครับเนี่ยบง
นี่นะคะ
อืม
เมื่อกี้นักเขยนักเขยเป็นคนหาบมานะคะ แล้วก็ทีนี้ไป
โบเนี่ย
ไปขับโบนะคะ โบจะเข้าสวนนะคะ ก็ได้ไปขับโบทีนี้น้องคำตุ้ยก็หาบมานะคะ
กันเนาะเอ๋ ตายเตี้ย เนาะ อีเตี้ยอีว่า
หาบไปยิ้มไปหนักไปนะคะ
ใช้หนึ่งเที่ยวมาใช้หกสอง ไอ้วันนี้ค่อยๆเอาว่ะ
อืม ก็คุณน้าไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็เลยไม่ค่อยหาบนะคะ ก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนกันหาบนะคะ แล้วก็มาเจอพี่สาวของแม่ ก็น้องสาวของพ่อมาด้วยกันข้างหลังนั่นนะคะ เหนื่อยพูดแบบหอบเลย วันนี้คือไม่มีนางเอกของเรามาด้วยนะคะ ก็เลยต้องดุยเดี่ยวถ่ายคนเดียว นี่นะคะ คุณน้าจะมาเปลี่ยนหาบ ต้องเปลี่ยนกันนะคะ ไม่งั้นไม่ไหวหนัก ทั้งหนักทั้งร้อน นะคะถั่วน้อยหาบหนึ่ง ถั่วลันเตานี่ถั่วลันเตาเนาะที่นู่นเรียก ต้องเปลี่ยนกันหาบค่ะ <laughs> มันหนัก <laughs> หนักมาก เหนื่อยมาก ดูเหมือนคนน้าไม่แข็งแรงที่จริงก็แข็งแรงอยู่นะคะ <laughs> คุณน้าเรามีโรคประจำตัวเยอะ
ตอนนี้ก็ปวดหัวอยู่อ่ะ
ตอนนี้ก็ปวดหัวอีกแล้ว <laughs> เป็นเพราะอากาศร้อนไม่รู้นะคะ <laughs> นี่นะคะ เราจะถึงหมู่บ้านแล้วแล้ว มาเดียว เก๋มันก็มีโรคประจำตัวเยอะ ขนาดยังไม่เก๋นะคะ ยังสวยอยู่ โรคประจำตัวก็เยอะแล้ว
ของของเนี่ย
<laughs> ไม่มีแรง ต้องเติมน้ำเกลือแล้วล่ะ เหนื่อย
มาเลย
อีเลิกอะ
หายลงคิด
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ เข้ามาถึง หมู่บ้านแล้วนะคะ เหนื่อย นี่นะคะ ทางเข้ามาถึงแล้ว นี่นะคะ เราจะเอาไป บ้านคุณน้านะคะ เอาไปชั่งดูว่า หนึ่งหาบนี่จะมีกี่กิโลนะคะ แล้วเขาขายยังไง ขายเป็นหาบหรือว่าขายเป็นกี่กี่กี่กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ
มาลงคิดนะ
<laughs> มาดูสิจ้ะ อันนี้คือว่านเนาะครับตุ้ยนะ นี่น้องเสียงยอดนั่งยิ้มเฉะอยู่นั่น <laughs> ไอเราก็ร้อนร้อน ร้อนสิ หามได้ นี่คือบ้าน คุณน้าน้องของพ่อก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะคะ ข้ามมานิดเดียวก็ถึงแล้ว หาบนี่มันหนักมาก น่าจะมีเป็นห้าสิบโลแล้วมั้ง
โอ้ย
นี่
ทุ่งนาก็ไกลด้วยล่ะ
ทุ่งนาก็ไกลนะคะ เฮ้ย มีรังผึ้งด้วยอะ ทางเข้าเลยนะคะ ไม่ระวังนี่มันต่อยเลยนะ
โอ้ หมด
เหนื่อยวะ เหนื่อยจริงๆ เปลี่ยนกันหาบ หนึ่งหาบ
มันห่อนได้ไหม
มันที่ใช่ นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเอาขึ้นชั่งแล้วนะคะ เราหาบมา มีกี่กิโล บุงหนึ่งนะคะ ตอนนี้คือใส่บุงเต็มเลยนะคะ ก็ อยู่ที่กิโลเอยตรีดิน เจ็ดโลก็ได้ครึ่งอะเนาะ
เจ็ดโล
เจ็ดโลเนาะ
มันถึง
ไว้เจ็ดโลนะคะ อีกครึ่งหนึ่งก็เผื่อนะคะ คือ บุงนี่นี่เจ็ดโลนี่เท่าไหร่อ่ะ กะเฮือบุงได้กะเฮือ
หาเฮงหากัน
ห้าเหงห้าจัดนะคะ พม่านะคะ ห้าร้อย ห้าสิบจัดนะคะ
ห้าพันห้าร้อยจัด
ใช่ ห้าพัน ห้าพันเนาะ ห้าพันห้าร้อยจัดนะคะ ก็เงินพม่านะคะ ห้าเหงห้านะคะ หนึ่งบุงนะคะ ตกเงินไทยก็คือนะ
หาเฮงให้ สองร้อยเลยจ้ะ
ถึงเออร้อยในบ่เป็นสีเหงบ่เนาะ
อ๋อต้องร้อยไปกันเนาะ
ประมาณ ร้อย
ดอยเศร้าจ้ะ
ร้อยสี่สิบหรือร้อย ประมาณร้อยร้อยยี่สิบหรือสี่สิบนี้นะคะห้าเหง ห้าเหงห้านะคะ
ให้ห้าจัดเนี่ย
จัดนะคะ เงินเงินพม่านะคะ อืม ตรงนี้นะคะ
เท่ากันเนาะ
ใช่เท่ากันเลย เป๊ะเลย เหมือนกันนะ หาบนี่นี่คือ
อันนี้ก็เฮ้ย
ตึงหาบนี่นี่
ไปหนึ่งอ่ะ
ทั้งหาบนี่ก็ประมาณ
เอาเสียบ
หมื่นเอ็ดนี่เนาะ หมื่นนะคะหนึ่งหมื่นจัดนะคะ เนี่ย
บุ้งเนาะ
แบบนี้นะคะที่ที่แมงกินอะที่บอกว่าแมงยุ่งนะคะ
อืมขึ้น
ก็กินแบบนี้นะคะ เนี่ย
เอาแปะแล้วอ่างอย่างที่เรา
<laughs> เอาโชว์กันก่อน นะคะเมื่อกี้ไปบ้านคุณน้ามา ตอนนี้ก็ จะกลับบ้านแล้วนะคะ บ้านใกล้กันนิดเดียว วินาทีก็ไม่ถึงก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ ไปช่วยเขาตัด ถั่วน้อยนะคะ ที่นี่เขาเรียกถั่วน้อย ที่นู่นเรียกถั่วลันเตานะคะ ก็ ตัดยังไม่เสร็จนะคะเหลือเยอะอยู่ แต่ว่าแม่ค้าเขาเอา เอาแค่หาบเดียวนะคะ ก็เลยตัดแค่หาบเดียวนะคะ ก็ยังไงดูดิเหงื่อแตกเลยเนี่ย ก็ หนึ่งหนึ่งบุงนะคะ ก็ ตอนแรกว่าจะจะเอา จะแบบยังไง จะขายเป็นบุงนะคะ ถ้าขายเป็นบุงนี่ก็แบบ โกแบบ เราปลูกแล้วขาดทุนนะคะหนึ่งบุงก็มันบุงมันไม่เท่ากันนะคะ บางบุงก็ใหญ่บางบุงก็เล็กนะคะ ก็เลยชั่งเอานะคะ ชั่งเอาก็อยู่ที่เจ็ดโลนะคะหนึ่งบุง เจ็ดโลก็ เงินตกเงินอยู่ที่ห้าร้อยจัดนะคะ ไปตัดถั่วน้อยมาไปช่วยน้าเขานะคะ ก็ น้องคำตุ้ยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านร้อนมาก ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องคำตุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ